เส้นทางไปกรุงเทพค่ะ
โอ้ยค่ะ โอ้โหถนนโล่งมากเลยไม่มีรถเลยจริงๆเลย
ให้ทายนะคะว่าเส้นไหน
ไม่มีรถเลยทำไมถนนโล่งอย่างนี้เนาะตอนนี้อะไรจากสุพรรณใช่ไหมตอนนี้อยู่สุพรรณ
เลี้ยว ซ้าย
ตอนนี้ป้ายังไม่ติดเลยคันนี้ไปทางไหน
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่
มันก็คงตรงไปเรื่อยๆแล้วมั้ง
หกร้อยห้าสิบเมตรแล้วเลี้ยว
เนี่ย มีคันนำแล้วอีกสองคันน่ะ
โอ้ยถนนโล่งมาก
ไอ้โผล่วิภาวดีอะนี่
จริงเหรอ
เนี่ยมีทางยกระดับอันเนี้ย
เส้นไหนวิภาวดี
เลี้ยวขวา
อ่ามีป้ายเขียวแล้ว
แล้วมันมีโผล่วิภาวดีได้ยังไง
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่
มันยังโล่งอยู่ดี
คนละทางเลยไม่ใช่หรอ
แปดร้อยห้าสิบเมตรแล้วกลับ
อ๋อใช่กลับรถ
โอ้ยคนนี้สลบ
ก็อย่าไปเพิ่งเชื่อมันอยู่
รู้
ไอคนนี้สลบสลาย
พูดแน่
อ่าออกซ้ายกรุงเทพละ
สลบสลาย
ตรงไปอู่ทองเอาออกซ้ายเป็นกทมนะครับ
อู่ทองนี่จังหวัดอะไร
อู่ทองน่าจะสุพรรณนั่นแหละ สามสี่ศูนย์
ออกซ้ายไปไหน